พี่เขาไปโชว์ด้วยดิจ๋า
สวัสดีค่ะ น้องอายนะคะ วันนี้น้องอายมารับ Toyota CHR คันสวยคันนี้เลยนะคะ น้องอายประทับใจในบริการของพี่เต๋าไหมเอ่ย
ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมาก แล้วเอ่อดูมาจาก
<laughs> ใน Facebook ค่ะ
ใน Facebook เนาะเพจของ
ใช่
CHR ใช่ไหมคะ
ก็คือโอเคนะคะ ในในในบริการแล้วก็ในความน่าเชื่อถือเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ก็พอมาถึงที่นี่พอมาเห็นโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหรถเยอะมากเลย <laughs> มีให้เลือกมากค่ะ
<laughs> ใหญ่มาก เนาะแล้วก็ขอบคุณน้องอายด้วยนะคะ
อ่า
มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะทำสาหร่ายเอ่อฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ อันนี้กิจการกำลังนี่เลย นี่นะคะ
<laughs>
กิจการของน้องตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งสาหร่ายฟาร์มองุ่นอ่าสาหร่ายพวงองุ่นจากฟาร์มของน้องอายได้เลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีเนาะก็ขอบคุณสำหรับการเอ่อความไว้ใจเนาะกับสำหรับพี่เต๋าเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถโทรหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวยๆเฮงๆเนาะ
ค่ะ
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ